โอกาสสุดท้ายแล้วนะคะ โรงงานในกระทุ่มแบน สมุทรสาคร พร้อมสำนักงานและที่พักโครงสร้างแข็งแรง เริ่มธุรกิจได้ทันที ในราคาที่คุ้มค่าที่สุดในย่านนี้ ไปดูกันค่ะ จะดีกว่าไหม ถ้าเงินทุกบาทที่คุณจ่ายกำลังสร้างอนาคตให้ธุรกิจของคุณเอง ค่าบริหารจัดการโรงงาน สำนักงาน และค่าใช้จ่ายเดินทางไปกลับของบ้านพักอาศัย ความวุ่นวายในการบริหารจัดการหลายแห่ง คือต้นทุนที่มองไม่เห็นที่ฉุดรั้งการเติบโตของธุรกิจคุณ เวลาและพลังงานที่ควรจะใช้พัฒนาธุรกิจ กลับต้องเสียไปกับการเดินทางและการจัดการที่ไม่สิ้นสุด ขอแนะนำสินทรัพย์ที่จะเปลี่ยนทุกปัญหาให้เป็นโอกาส ได้มีเวลาพักผ่อนนอนหลับได้เต็มอิ่ม อยู่ในสถานที่เดียวกันกับโรงงาน และห้องทำงานที่อยู่ในอาคารเดียวกัน บนทำเลยุทธศาสตร์แห่งอุตสาหกรรมของจังหวัดสมุทรสาคร นี่คือระบบนิเวศทางธุรกิจที่สมบูรณ์แบบ บนที่ดิน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอยรวม หนึ่งพันยี่สิบ ตารางเมตร ที่จะกลายเป็นรากฐานแห่งความสำเร็จของคุณ ในราคาที่ปลดล็อกศักยภาพการเติบโตของคุณอย่างแท้จริง เริ่มต้นที่โรงงานที่ไม่ใช่แค่พื้นที่ผลิต แต่คือรากฐานที่แข็งแกร่ง ด้วยพื้นลงเสาเข็มกลุ่มที่ออกแบบมาเพื่อรองรับเครื่องจักรหนักได้ทันที ประหยัดงบประมาณและเวลาของคุณไปได้มหาศาล มีอาคารสำนักงาน สาม ชั้นถึง สอง อาคารให้ความยืดหยุ่นสูงสุด จะใช้เป็นออฟฟิศแยกแต่ละแผงได้อย่างเหมาะสม ที่สำคัญคือมีบ้านพักคนงานอีก เจ็ด ห้อง เพื่อดูแลทีมงานคนสำคัญของคุณ ลดปัญหาการเดินทาง เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และสร้างความภักดีต่อองค์กร ห้องสำนักงานกว้างใหญ่ มีประตูใหญ่ด้านหน้าเพื่อเปิดต้อนรับแขกผู้มาเยือน มีหน้าต่างรับลมและแสงสว่างทางด้านข้าง และมองเห็นการเคลื่อนไหวภายในโรงงานได้อย่างสะดวก อาคารแห่งนี้มีพื้นที่พักอาศัย สอง อาคาร มีพื้นที่ใช้สอยสำหรับสำนักงาน และที่พักรวม สี่ร้อยแปดสิบ ตารางเมตร และพื้นที่พักอาศัยจะจัดให้อยู่บริเวณชั้น สอง และชั้น สาม สำหรับชั้น สอง ของอาคารแรกนี้มีห้องนอนหนึ่งห้อง ซึ่งมีความโปร่งสว่าง พร้อมตู้เสื้อผ้าไม้บิวอิน มีหน้าต่างรับลมและแสงสว่างอยู่ทางด้านข้าง มองเห็นบรรยากาศภายนอกทางด้านหน้าของอาคาร ในอาคารทั้งสองอาคารมีห้องนอนรวม เจ็ด ห้องและห้องน้ำ หก ห้อง บริเวณจัดเตรียมอาหาร มีเคาน์เตอร์ครัวสวย ด้านหลังของบริเวณจัดเตรียมอาหารมีห้องน้ำสองห้อง พื้นและผนังปูด้วยกระเบื้องเต็มพื้นที่ พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น เคาน์เตอร์ครัวมีความแข็งแรง ก่อด้วยอิฐฉาบปูน ปูทับด้วยกระเบื้องลวดลายสวยงาม ด้านหน้าเคาน์เตอร์ครัวมีพื้นที่ว่าง ใช้เป็นสถานที่รับประทานอาหาร หรือจัดเป็นพื้นที่ส่วนกลางสำหรับการพักผ่อนร่วมกันของสมาชิกของครอบครัว บนชั้น สาม มีห้องนอนอีก สาม ห้อง ทุกห้องยังอยู่ในสภาพดี ห้องนอนห้องที่สองเป็นห้องนอนใหญ่ มีห้องน้ำส่วนตัว ซึ่งใช้สุขภัณฑ์อย่างดี ห้องนอนอีกห้องมีตู้เสื้อผ้าบิวท์อิน มีหน้าต่างรับลมและแสงสว่างอยู่ทางด้านหลัง ที่นี่คืออาคารอเนกประสงค์ที่รวมทุกสิ่งที่ท่านต้องการทั้งโรงงาน สำนักงานและที่พักอาศัย อาคารแห่งนี้อยู่ในทำเลที่ดี มีถนนคอนกรีตเป็นทางเข้าออกกว้างกว่า แปด เมตร รองรับรถบรรทุกขนาดใหญ่ได้อย่างสบาย เดินทางสะดวกเข้าออกได้หลายทาง ทั้งจากถนนกาญจนาภิเษกเข้าทางบางบอนห้า หรือทางถนนเพชรเกษม ถนนพระรามสอง ผ่านมาทางถนนเลียบคลองหมื่นปราม แยกเข้ามาทางถนนแคราย ทั้งหมดนี้ในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดอย่างมีนัยสำคัญ นี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในกระทุ่มแบน ทั้งเพื่อต่อยอดธุรกิจและสร้างผลตอบแทนในอนาคต โอกาสแบบนี้รอไม่ได้ สินทรัพย์แห่งอนาคตอาจเป็นของคุณ ติดต่อเราเพื่อนัดหมายเข้าชมสถานที่จริงได้แล้ววันนี้ ตามช่องทางต่างๆในตอนท้ายของคลิปวิดีโอนี้